Bonjour tout le monde, comment ça va? สวัสดีค่ะช่วงนี้อัพคลิปบ่อยนะคะ เพราะว่า ว่างหรือเปล่าก็ มีช่วงมีเวลาเนาะเพราะว่าพอดีว่าเพิ่งปิดคอร์สภาษาอังกฤษออนไลน์ไป2คอร์สก็เลยมีเวลามานั่งอัดคลิปตัวเองนะ <laughs> ก็พอดีว่าพอปิดคอร์สนั้นปุ๊บคือเหมือนแบบมันอัดวิดีโอทุกวันตลอดเวลาแล้วก็แบบ คือมันพอมันหยุดปุ๊บมันเหมือนแบบต้องหาอะไรทำอ่ะก็เลยมานั่งอัดคลิปก็คือมันมีหลายอย่างมากเลยที่จะต้องสอนนะเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนอื่นเนี่ย แพรเรียนภาษาฝรั่งเศสมาทั้งหมด 7 ปีนะคะ <laughs> เยอะมากเลยใช่ปะ เรียนตอนมัธยม 3 ปีนะคะ แล้วก็เรียนตอนมหาลัยอีก 4 ปี ก็คือตอนเหมือนมัธยมเหมือนแบบก็ปรับพื้นฐานนะเนาะเราก็เหมือนไม่ค่อยได้อะไรมาก ก็ได้บ้าง คือได้เรียนรู้วัฒนธรรมเขาอะไรแบบนี้ พออยู่มหาลัยปุ๊บคราวนี้เหมือนของจริงละ เรียนแบบวรรณคดี เรียนแบบ ที่แบบเป็นอ่านเขียนแบบภาษาเก่าแบบสุดยอดเลย ยากสุดๆนะคะ แต่ว่า ก็พอจบออกมาก็ยังพูดไม่ได้หรอก <laughs> เพราะว่าเราไม่เคยไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะ ไม่เคยไปเรียนที่ฝรั่งเศส เราก็มาเริ่มทำงานที่มาฝึกงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละค่ะ ก็เป็นโรงแรมเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนะ ก็เลยเจอลูกค้าฝรั่งเศส คราวนี้แหละ ได้เริ่มพูดละ เริ่มพูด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 ฝรั่งเศสอังกฤษพูดทุกวันตลอดเวลา นอนฝันตื่นมาก็ยังเป็นภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษ คือแบบ เหมือนแบบโอ้ นี่แหละทำให้ฉันพูดได้นะคะ ก็คือเอามาใช้จริงนะ เรียนมาตลอด 7 ปีพูดไม่ได้เลย จนมาทำงานเนี่ยถึงพูดได้นะคะอ่ะ คราวนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่า วันนี้จะสอนพูดประโยคที่แบบลิงก์กันเชื่อมกันทำให้เราจำประโยคภาษาฝรั่งเศสได้ง่ายมากขึ้น คือจะไม่สอนแค่แบบด้วนๆมาเทียว อย่างสมมติฉันอยากกิน ฉันอยากกินก็ฉันอยากกินเฉยๆ ฉันอยากเดิน คือไม่สอนแค่นั้น จะบอกว่าแพลจะสอนว่าฉันอยากกิน เพราะว่าอะไรใช่ไหม ก็จะได้ภาษาฝรั่งเศสเพิ่ม2ประโยคละ ฉันอยากกิน1ประโยค เพราะว่าก็เป็นอีก1ประโยคนะคะ ก็จะได้ศัพท์เพิ่มด้วยอ่ะ จะสอนก่อนว่าฉันอยาก อะไรอะ <laughs> ฉันอยาก ก็แล้วก็เพราะว่า ฉันอยากจุดจุดจุดเพราะว่าจุดจุดจุดฉันอยากในภาษาฝรั่งเศสคือ je veux je veux ฉันอยากนะคะ ฉันอยากก็คือ I want แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันสุภาพ อันนี้คือคุยกับเพื่อนกับครอบครัวกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ je veux ฉันอยากทำอะไรสักอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าคุยกับลูกค้าหรือคนที่แบบเราไม่รู้จักเป็นผู้ใหญ่หน่อย เราใช้คำว่า je voudrais ฉัน I would like ก็คือฉันอยากเหมือนกันแต่สุภาพนะคะ je voudrais je voudrais นะคะ ฉันอยาก เริ่มเลยดีกว่า ฉันอยาก อันนี้แพรจะให้ verb ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า verb นะคะ verb คำกริยายกมา 3 4 5 6 6 ตัวเนี่ย แล้วเรามาดูกันว่าฉันอยากทำแบบนี้เพราะว่าอะไร เราก็จะได้ประโยคเพิ่มนะคะ อันแรก manger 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 เนี่ยแปลว่ากิน กินนะคะ manger dormir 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 เนี่ยแปลว่านอนนะคะนอน pleurer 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 เนี่ยแปลว่าร้องไห้นะคะsavoir savoir แปลว่ารู้ danser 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 เนี่ยแปลว่าเต้นนะคะ เต้นรำ être avec toi แปลว่าอยู่กับคุณ อยู่กับคุณนะคะ être แปลว่าเป็นอยู่คือ is am are นะคะ เป็นอยู่คือ être avec toi ฉันอยากอยู่กับเธอ อ่ะ คือเรามาช่วยแพลหาสิ มาช่วยแพลคิดสิว่าทำไมฉันถึงอยากกิน ฉันอยากกินเพราะว่าอะไร je veux อยากกินเพราะ parce que parce que เนี่ยแปลว่าเพราะว่า ฉันอยากกินเพราะว่าอะไร เพราะว่าฉันหิวใช่ไหมเดี๋ยวแพลจะให้ศัพท์คำว่าฉันหิวเป็นประโยคฉันเพราะว่าฉันหิวให้นะคะ ต่อไป dormir ฉันง่วงนอน ฉันง่วงนอน ฉันอยากนอน ไม่ใช่ฉัน ฉันอยากนอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าฉันง่วงนอนนะคะ ฉันอยาก dormir เพราะว่าฉันง่วงนอน ตัวนี้ parce que ก็เป็นฉันง่วงนอน ต่อไป pleurer pleurer นี่คือเป็นการฝึกแต่งประโยคนะคะ คิดประโยคขึ้นมา แล้วก็เราจะได้มีศัพท์เข้ามาในหัวนะคะ pleurer ฉันอยากร้องไห้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฉันเศร้า ฉันเศร้านะคะ ต่อไปฉันอยากรู้ savoir ฉันอยากรู้เพราะว่าอะไร เพราะว่าฉันไม่รู้ไงคะ ง่ายๆนะ คิดแบบ simple simple ง่ายๆ ต่อไปฉันอยากเต้น je veux danser เพราะว่าอะไร เราก็คิดจินตนาการไปเลย ฉันอยากเต้นเพราะว่า je suis heureuse เพราะว่าฉันมีความสุขจำได้ไหม ถ้าเป็นผู้ชายจะเป็น je suis heureux นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็น je suis heureuse นะคะ โอเค ต่อไปฉันอยากอยู่กับเธอ être avec toi ฉันอยากอยู่กับเธอเพราะว่าอะไร เพราะว่าฉันรักเธอ je t'aime นะคะอ่ะ ลองใส่ดู อันแรก ฉันอยากกิน je veux manger ฉันอยากกิน parce que เพราะว่าฉันหิว ฉันหิว เรียกว่า j'ai faim j'ai faim ฉันหิว โอ้ยหิวจังเลย j'ai faim หรือบอกแฟนก็ได้ เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราบอกแฟน chéri mon chéri j'ai faim j'ai faim แปลว่าฉันหิวว่าพาไปกินข้าวหน่อยสิ คือแพรสอนไปแล้ว Je suis au restaurant ฉันหิว Je veux aller อ่ะให้อีกคำหนึ่งนะคะ aller Je veux aller aller แปลว่าไปนะคะ aller Je veux aller au restaurant ฉันหิวแล้ว Je veux manger parce que j'ai faim. Je veux aller au restaurant. Je veux aller au restaurant นะคะอ่ะต่อไปหมดเรื่องกินกินไปละเรื่องกินนี่สำคัญที่สุดก็เลยเอาไว้อันดับหนึ่งนะคะ <laughs> คือต้องใช้บ่อยเออ je veux manger ฉันอยากกิน parce que j'ai faim เพราะว่าฉันหิว Je veux aller au restaurant ฉันอยากไปร้านอาหารแล้วนะคะโอเค Je voudrais ก็ต่อไปเลย Je voudrais manger นะคะ แต่เราใช้ je veux ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุยกับคนรู้จักกันเนาะโอเค ต่อไปนะคะ dormir แปลว่านอน Je veux dormir. Je veux dormir ฉันอยากนอน parce que เพราะว่าอะไร parce que j'ai sommeil. J'ai sommeil เพราะว่าฉันง่วงนอนนะคะ J'ai sommeil. J'ai sommeil แปลว่าฉันง่วงนอน Je veux dormir. Je veux dormir parce que j'ai sommeil ฉันอยากจะนอน เพราะว่าฉันง่วงนอนก็สมเหตุสมผลใช่ไหมโอเค ต่อไป Pleurer pleurer. Je veux pleurer ฉันอยากจะร้องไห้ทำไม ทำไมอยากร้องไห้ทำไม Je veux pleurer parce que je suis triste. Je suis triste เพราะว่าฉันเศร้านะคะ ก็อยากร้องไห้เพราะว่าฉันเศร้าอ่ะ Parce que je suis triste. ฉัน je veux pleurer parce que je suis triste. ฉันอยากจะร้องไห้อะเพราะว่าฉันเศร้านั่นเองนะคะ โอเค ต่อไป Je veux savoir. Je veux savoir ฉันอยากจะรู้ เพราะว่าอะไรทำไมถึงอยากรู้ Parce que je ne sais pas. Je ne sais pas เพราะว่าฉันไม่รู้นะคะ ก็ง่ายๆเลย Parce que je ne sais pas. Je ne sais pas หรือเราจะละคำว่า ne ก็ได้ เราจะพูดว่า parce que je sais pas ง่ายๆ Je veux savoir parce que je sais pas. Je sais pas ก็ได้ คนฝรั่งเศสเข้าใจนะคะอ่ะ ฉันอยากจะรู้ เพราะว่าฉันไม่รู้ Je veux savoir parce que je sais pas. Je sais pas. Je veux danser ฉันอยากจะเต้น Je veux danser เพราะว่าอะไร parce que เพราะอะไรนะ ฉันมีความสุขใช่ปะ Parce que je suis heureuse <laughs> จำท่าได้ใช่ไหม heureuse แค่พูดก็มีความสุขแล้วนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ parce que เพราะว่า je suis heureuse แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายพูดนะคะ parce que je suis heureux heureux ถ้าเป็นผู้หญิง heureuse je suis heureuse je suis heureux นะคะ โอเค ต่อไป être avec toi เอาปิดท้ายเลยหวานๆไป ประโยคสุดท้ายเอาไปใช้กันได้เลยนะคะ Je veux être avec toi. Je veux être avec toi. ฉันอยากจะอยู่กับเธอ ทำไมหรอ Parce que je t'aime. Parce que je t'aime. เพราะว่าฉันรักเธอไงคะ โอเค เอาไปใช้ได้จริงนะคะ ก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ À la prochaine. Au revoir.